อ่ะลุงจงพามาเบิง บ้านพ่อสุพิษเพิ่นทำบุญพี่น้อง หมดแล้ว
ไม่พอเก็บโต๊ะนี้ก่อนโต๊ะนี้
เพิ่นทำบุญแล้วก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กน้อยอนุบาลพี่น้อง เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอนุบาล มาแล้วคณะครูพาเด็กน้อยอนุบาลมากินก๋วยเตี๋ยว
คุณครูก็เดี๋ยวมาทานด้วยนะคุณครูนะครับคุณครูแต้ง วันนี้ผอ.ติดภารกิจนะครับใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เตรียมเสิร์ฟ
เอาอันนั้นใส่ อันนี้ เด็กน้อยใส่ผัก เด็กใส่ผักไหม เอาอันนั้นบ่
ใส่ อย่าใส่หลาย จักตอนใส่จักตอนสองตอน
นักเรียนก็ค่อยๆนะระวังด้วยมันร้อน ก๋วยเตี๋ยวมันร้อนน้ำมันร้อนมันจะหกลวก
ได้รับเกียรติจากสุกัญญาหมูสด
นะครับ
มาเป็น แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมือนี่ มาเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
นี่ลูกหลานใครก็ดูเอาเด้อปู่ย่าตายายมาวันนี้ก็ลูกหลานใครก็ช่วยกันดูนะครับช่วยกันครูดูช่วยกันเสิร์ฟนะครับ ลูกหลานใครเนาะ พร้อมแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคอยขยบ เสิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับ นี่ลุงมนตรีเสิร์ฟให้แล้วเป็นเด็กเสิร์ฟวันนี้ วันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟ ใจเย็นๆลูก คนไหนหมดแล้วไม่อิ่มบอกได้ต่อได้ต่อได้นะครับ ระวังนิดนึงมันร้อน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านเด้อได้ยินเสียงก็ มาเด้อเดินทาง
แซ่บบ่
บ้านพิษสิทธิคำเฮาปีละ
กินกิน
ในเวลาแล้ว พระคุณเจ้าก็มาฮอดแล้ว
อิ่มแล้ว หนูอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็นั่งรอก่อนลูก นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน กินน้ำไปก่อน
หลังจากอนุบาลเสร็จก็ต่อด้วยประถม 1 2 3 เนาะพี่น้องเนาะ ครูเอานักเรียนมาสแตนด์บายไว้แล้ว เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวทางนี้ก็เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่เสร็จก็ต่อด้วย 1 2 3 ครับ ตามด้วยชั้นประถม 4 5 6 ครับ
โอ้ ขอน้ำสักปึ๊กได้ไหมน่ะ น้ำมีไหม หิวน้ำ พ่อโบ ขอน้ำสักหน่อยได้ไหม คอแห้งเลย น้ำเนี่ย น้ำ พูดไปพูดมาคอแห้ง อยากขอน้ำนิด ใครจะถือไปโรงเรียนก็ได้นะ มันไม่ร้อน พี่ๆ ไม่มีนั่งเติมแล้วจะเอาไปที่โรงเรียนก็ได้นะครับ
แม่น
ถ้ามันไม่ร้อน
โอ้ย หม่องนั่ง
เป็นโรงทานให้พี่น้องได้กินได้ทานกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบปีนะครับ
เสร็จจากเด็กน้อยนักเรียนก็ต่อด้วยคณะครูกับพี่น้องบ้านเฮานะครับ กินนำกัน โรงทาน โรงทาน
วันนี้ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9
น้องๆ นักเรียนก็ทยอยกลับครับ กินอิ่มแล้วเนาะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ งานทำบุญโรงทานอยู่บ้านพ่อพิษครับ ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนักเรียนพร้อม เลี้ยงไทบ้านพร้อมพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่จังซี่แล้วนี่ บรรยากาศ <laughs> ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ ก็เอาบุญเล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ ประเพณีง่ายๆ ของบ้านลุงจงกับป้าเสริมนี่แหละครับเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ งานทำบุญโรงทาน